หามาเท่าไรหามา ตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งถึงยันค่ำหาแต่เงินแต่ทองแต่เข้าแต่ของหาแต่ความร่ำรวยมาขั้นเวลาได้มาได้มาแต่ความผิดหวังเต็มหัวอกนอนก็ไม่หลับแล้วตื่นเช้าหาอีกได้มาอีกแต่ความผิดหวังเผาหัวใจตั้งแต่วันตื่นนอนถึงค่ำถึงค่ำตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายหาเงินมาเท่าไหร่เมืองไทยเรา ใครก็หาแต่เงินแต่ทองก็ของได้มาแต่ความผิดหวังผิดหวังเผาบ้านเผาเมืองเพราะความโลภมันสังหารเข้าใจไหมหามาก็หามาด้วยความโลภเป็นกิเลสได้มาก็ได้มาด้วยความโลภอันเป็นกิเลสทีนี้ได้มามากน้อย ความโลภนั้นมันก็เอาไปเผาหมดถลุงหมดเพราะฉะนั้นเราหามามากน้อยจึงไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวติดกระเป๋าเลยกิเลสเอาไปเผาหมดเผาหมดแล้วก็พากันหาเป็นบ้ากันอยู่ตลอดเวลาหาจนกระทั่งมันตายก็ไม่ได้ทั้งเงินไม่ได้ทั้งความสุขนอกจากเขา